โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพท่านผู้หญิงทัศนียาสุวรรณรัตน์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิริอายุได้ หกสิบเจ็ด ปี ท่านผู้หญิงทัศนียาเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในวัยเด็กศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย จากนั้นไปศึกษาต่อที่สมพันธรัฐสวิสและสหรัฐอเมริกา ด้านหน้าที่การงานดำรงตำแหน่งกรรมการรองผู้จัดการบริษัทผ้าขนหนูไทยจำกัด กรรมการสภากาชาดไทยผู้แทนภาคเก้า และอุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ด้านครอบครัวสมรสกับนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี